สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะอธิบายวิธีการใช้ครีมรักษาผดผื่นและสิวของ Jirawat Clinic ผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่เห็นจะช่วยทำให้รักษาสิวหาย ป้องกันการเกิดสิวใหม่ และทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น ผิวสวยขึ้นค่ะ ใช้ผลิตภัณฑ์เซตนี้ สองเวลา เช้าและเย็น ตัวนี้คือโฟมล้างหน้าค่ะ ครีมที่เหลือให้ทาทั่วหน้าเว้นรอบดวงตา ตอนเช้าเริ่มด้วย ล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าอย่างเบามือ และใช้ผ้าขนหนูนุ่มๆซับหน้าอย่างเบามือ ต่อมาทาครีมดังต่อไปนี้ตามลำดับ โดยทุกตัวทาทั่วหน้าเว้นรอบดวงตาค่ะ ซีรั่มกดเจ็ดปั๊มแบบกดสุดเลยนะคะ ต่อการทาหนึ่งครั้ง ต่อไปทา ดี เอ็ม แอล หนึ่งจุดหนึ่ง ต่อด้วยครีมกระปุก ต่อด้วย สิบ ซี เอส และขั้นตอนสุดท้ายในตอนเช้าคือทาครีมกันแดด แม้อยู่ในบ้านที่ร่มก็ต้องทาครีมกันแดด เพราะทุกที่ที่มีแสงสว่างมีรังสี ยู วี ดังนั้นต้องทาครีมกันแดดทุกวันนะคะ ตอนเช้ามี หก ขั้นตอนค่ะ หากตอนเช้าไม่ค่อยมีเวลา หรือทาครีมแล้วรู้สึกเยอะเกินไม่คุ้นชิน รู้สึกเหนอะหน้า ตัวที่จะทาน้อยได้คือครีมกระปุกค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนตอนเย็น ทำเหมือนตอนเช้า ต่างกันสองจุดค่ะ ข้อที่หนึ่ง ตัดขั้นตอนครีมกันแดดออกไป ข้อที่สอง ใช้ บี เอ็ม สอง แทน สิบ ซี เอส ค่ะ ตอนเย็นเริ่มด้วยโฟมล้างหน้า ต่อด้วยทาครีมเหล่านี้ทั่วหน้าเว้นรอบดวงตา ทาซีรั่มเจ็ดปั๊มกดสุด ต่อไปทา ดี เอ็ม แอล หนึ่งจุดหนึ่ง ต่อด้วยครีมกระปุก และสุดท้ายคือ บี เอ็ม สอง เรามาดูปริมาณการใช้ครีมแต่ละตัวกันค่ะ ปริมาณการใช้ครีมสำคัญมาก เป็นหนึ่งในกฎสามข้อที่จะทำให้รักษาหาย ตัวที่ต้องหมดในหนึ่งสัปดาห์คือ ซีรั่ม ดี เอ็ม แอล หนึ่งจุดหนึ่ง และครีมกระปุก ซีรั่มทาครั้งละ เจ็ดถึงแปด ปั๊ม แบบกดสุดเลยนะคะ ตามที่แจ้งไปแล้วก่อนหน้า ก็จะหมดในหนึ่งสัปดาห์ ส่วน ดี เอ็ม แอล หนึ่งจุดหนึ่ง และครีมกระปุก ลูกค้าจะเห็นเนื้อครีม ก็จะสามารถกะปริมาณการทาได้ให้หมดภายในหนึ่งสัปดาห์ สิบ ซี เอส และ บี เอ็ม สอง สองชิ้นนี้ ใช้ให้หมดอย่างละหนึ่งหลอดภายในสามสัปดาห์ค่ะ ส่วนครีมกันแดดอยู่ในหลอดใหญ่อาจทำให้ลูกค้าไม่สามารถกะปริมาณการทาได้ คลินิกจะให้ตลับสีเขียวไป เพื่อให้บีบครีมกันแดดลงตลับสีเขียว แล้วให้ลูกค้าใช้ครีมกันแดดในตลับสีเขียวให้หมดภายใน เจ็ด วันเป็นอย่างน้อยค่ะ หมายความว่าใน เจ็ด วันลูกค้าสามารถทาครีมกันแดดมากกว่า หนึ่ง ตลับสีเขียวค่ะ แต่ถ้า เจ็ด วันผ่านไปแล้ว ลูกค้ายังทาครีมกันแดดไม่หมดตลับสีเขียว แสดงว่าใช้น้อยเกินไปค่ะ หากมีข้อสงสัยประการใด สามารถสอบถามได้ทุกเมื่อ Jirawat Clinic ขอบคุณค่ะ